รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้เรามาพบกับเจ้า Isuzu มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu มังกรทองปี 93 นะครับ หน้าตะแกรงนะครับ 90 HP นะครับ สีสันด้วยรวมเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ได้บางๆเดิมๆนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องดูง่ายแห้งๆมองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคันน่งคันหน้าถือว่าเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบนะครับ คานหน้านะครับเม็ดองเม็ดอาร์คถือว่าคมนะครับคันนี้คานหน้าค่อนข้างสวยนะครับเพจเดิมหมดดำนะครับรถคันนี้ไม่มีโดนหน้ามาแรงๆแน่นอนนะครับ เป็นตัว HP นะครับ ไม่มี power นะครับ มาจากโรงงานนะครับ มาติดตั้งเอาเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปขับกันเบาๆไปนะครับ เครื่องดีก็ซีดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภาษี67นะครับ มุมซ้ายมุมขวาไม่มีโดนหนักนะครับ รถคันนี้นะครับ ภายในถือว่าดีนะครับกดตรงกดโซนหน้าถือว่าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดนะครับเบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ แผงหลังคาถือว่าดีนะครับ สะอาดนะครับไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 119,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า